เดี๋ยวใครอนุญาตให้เธอนั่ง
แม่จะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
นี่พวกแกสองคนนั่งรถแดงมาเหรอฉันได้กลิ่นเหม็นเหงื่อเปรี้ยวๆไงไม่รู้
หุบปากพี่ได้นะพี่อาร์ต
ก็พูดไปแล้วจะทำไม
อืมไก่อร่อยมากเลยค่ะแม่
อร่อยก็กินเยอะๆสิลูก
ค่ะ
แม่ครับผมกับเยลลี่แวะมาเยี่ยมครับแม่
แม่ พี่เฮดมา
รีบเอาของเก็บเร็ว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 
สงสัยแม่กับเนยจะอยู่ข้างบนบ้านน่ะเลยไม่ได้ยินงั้นเราเข้าบ้านกันเถอะ
ค่ะ
ล็อก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาเข้าประตูหลังแล้วกัน
เนยหรือว่าเราจะเอาข้าวไปซ่อนด้วย
ได้ค่ะแม่
เก็บเก็บเก็บ
แม่ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเราเอาผักมาฝากด้วยนะครับ
ผักแบบเนี้ยที่ตลาดขายเต็มไปหมดนึกยังไงเอาของแบบนี้มาฝาก
แม่คะ หนูเอาปลาร้ามาฝากด้วยนะคะ หนูหมักเองกับมือเลยนะคะแม่ หอมมากเลยค่ะ ลองดมดูนะคะแม่
เหม็นรีบปิดฝานี่เลยนะบ้านฉันเหม็นไปหมด ไม่รู้ว่ามีหนอนตายนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เอาไปไกลๆเลยคิดได้ยังไงเนี่ยเอาของแบบนี้มาฝากฉัน
นั่นน่ะสิคะแม่หนูว่านะพี่สะใภ้อะต้องเอามาแกล้งแม่แน่ๆเลยอะอี รู้ว่าแม่ไม่ชอบก็ยังจะเอาปลาร้ามาให้แม่อีกอะ
เนยแกพูดมากเกินไปแล้วนะ
ก็มันจริงนี่คะ อี
แม่ครับ เลโอนาร์โดคนเดิมคนดีของแม่มาแล้วครับ
หลบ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 ไปไปไปลูกไปไปไปนั่งกันลูกไป นั่งกันลูกนั่งกันลูกแม่รู้ว่าลูกมาเหนื่อยๆแม่ก็ให้เนยอะทำอาหารอร่อยอร่อยไว้ให้ลูกนะ ยกมาสิเนย
ค่ะแม่
แล้วก็เอาผักกับปลาร้าน้องๆออกไปด้วย
ยกไปสิเกะกะ มาแล้วค่ะ นี่อีกอันหนึ่ง
อ๋อแม่ครับผมมีของฝากให้แม่ด้วย นี่ครับแม่ของฝาก
สวยมากเลยลูกคงจะแพงน่าดู
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ สามพันห้าเอง
คราวหน้าไม่ต้องแล้วนะลูกนะแค่ลูกมาแม่ก็ดีใจแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ มันก็เศษเงินในกระเป๋าผมนะครับ
พี่อาร์ต
หืม
แล้วของหนูล่ะ
ไม่มี
เอ้า
<laughs> พี่พูดเล่น พี่จะลืมเราได้ยังไงอ่ะ
โห สวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำจากหนังจระเข้นะ
อาร์ตใส่ทองเยอะขนาดนั้นลูกไม่กลัวเหรอลูกไปไหนมาไหนอันตรายนะลูกอ่า เอามาฝากแม่ไว้ก่อนมา
ไม่เป็นไรดีกว่าครับแม่ ผมว่าผมเก็บไว้เองดีกว่าขอบคุณนะครับ
จ้า กินข้าวกันเถอะ
คุณนั่งตรงนี้นะ
เดี๋ยว ใครอนุญาตให้เธอนั่ง
ทำไมจะนั่งไม่ได้ล่ะครับแม่
ถ้าเมียแกนั่ง กินเหงื่อเมียแกก็ติดเก้าอี้อะสิ
แม่จะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่เมียแกนะแกด้วยถ้าแกสองคนอยากจะนั่งนู่นไปปูเสื่อนั่งตรงนู้น
นี่พวกแกสองคนนั่งรถแดงมาเหรอ ถึงว่าฉันได้กลิ่นเหม็นเหงื่อเปรี้ยวๆไงไม่รู้ ถ้าคราวหน้าแกสองคนไม่มีรถอ่ะโทรหาฉันดิ เดี๋ยวฉันไปรับ จะได้ไม่ต้องนั่งรถเบียดคนอื่น
กินข้าวกันเถอะลูกอย่าไปคุยกับสองคนนี้มากเลยระวัง เดี๋ยวมันจะยืมเงินเอา
แม่คะทำไมแม่พูดกับเฮดแบบนี้คะที่พวกเราสองคนมาที่นี่พวกเราไม่ได้มาขอยืมเงินใครนะคะเราสองคนแค่อยากจะมาเยี่ยมแม่แค่นั้นเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต่อไปไม่ต้องมาเยี่ยมฉันเพราะฉันสบายดี
ใช่สิคะตอนนี้แม่ก็พูดได้นี่ ที่ผ่านมา เวลาที่แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็เฮดไม่ใช่หรอคะที่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แถมโอนเงินให้แม่ใช้ทุกเดือนอีกนะคะ แม่จะด่า จะว่าให้หนู จะรังเกียจหนูขนาดไหนก็ได้แต่หนูขอร้องเลยค่ะแม่แม่อย่าว่าเฮดเขาแบบนี้เลยนะคะเขาเป็นลูกของแม่นะคะ
อ๋อ นี่แกทวงบุญคุณเหรอ
เปล่านะคะหนูกับเฮดเราสองคนรู้ตัวดีค่ะว่าตอนนี้พวกเราลำบากลำบากมากด้วยแต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะขอเงินแม่เลยสักครั้ง แม่รู้อะไรไหมคะหนูดูแลแม่ยิ่งกว่าแม่แท้ๆของหนูอีกค่ะ สิ่งที่แม่ทำกับพวกเราสองคน หนูเสียใจมากเลยนะคะ
ที่ผ่านมา เวลาผมกับเยลลี่แวะมาเยี่ยมแม่น้ำสักแก้วแม่ก็ไม่เคยหามาให้พวกเราดื่มเลยสักครั้ง แม่ไม่เคยสนใจพวกเราสองคนเลย คอยเอาแต่ขับสายไล่ส่งเราสองคนตลอดแตกต่างกับพี่อาร์ต เฟอร์เนย เวลามาหาแม่ทีไร แม่คอยทำอาหารอร่อยๆให้กิน ดูแลดีทุกอย่าง ผมขอถามแม่หน่อยเถอะครับ ในสายตาของแม่ แม่ยังเห็นผมเป็นลูกอยู่อีกหรือเปล่า
พอได้ละ แกสองคนพูดอะไรนักหนา น่ารำคาญ จนก็อยู่ส่วนจนไปดิ
พี่เองก็เหมือนกันพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าที่พี่มีบริษัทใหญ่โตอย่างทุกวันนี้ได้อะ เป็นเพราะว่าผมกับเยลลี่ขายที่ดินเอาเงินมาให้พี่ไง
พอเถอะค่ะเฮด แค่เนี้ย มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าในตอนที่เรามีเงินไปไหนใครๆก็อยากต้อนรับ แต่พอเราไม่มีเงิน แม้แต่ญาติแท้ๆก็ยังรังเกียจเลย ตอนนี้เราสองคนลำบากก็จริงค่ะแต่เราไม่ได้มาขอให้ใครช่วยเลยนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ อย่าซ้ำเติมกันไปมากกว่านี้เลยนะคะ เฮดคะ ในเมื่อเจ้าของบ้านไม่ต้อนรับเรา งั้นเรากลับบ้านเรากันเถอะนะคะ
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่
หุบปากพี่ได้แล้วพี่อาร์ต
อ้าวเฟอร์ลูกกลับมาแล้วเหรอ
พี่เฟอร์ สวยขึ้นปะเนี่ยหนูได้ข่าวว่าพี่เปิดบริษัทใหม่ใช่ไหมอืมชื่อว่า มายโพนี่ Studio ใช่ไหมคะ พี่เก่งที่สุดเลยอะไม่เหมือนกับใครบางคนแถวนี้ ทำงานอะไรก็เจ๊งไม่เป็นท่าก็เลยต้องไปปลูกผักอยู่บ้านนอกเนื้อตัวเหม็นเหม็นสาบสาบยี่ถ้าใครรู้นะว่าเป็นพี่น้องกับเราอะ คงขายขี้หน้าคนอื่นแย่อะ
ใช่ ถ้าใครรู้ว่าเป็นพี่น้องกันรู้ถึงไหน อายถึงนั่น
ฉันว่าคนที่น่าอายอ่ะคือพวกเธอมากกว่านะ ลุมดูถูกพี่เฮดกับเยลลี่คิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอ ตั้งแต่ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะกลับลืมคนที่คอย support อยู่ด้านหลังอย่าทำตัวเป็นวัวลืมตีนสิ พี่เฮดกับเยลลี่อ่ะเขาคือครอบครัว พูดจาเขาให้มันดีๆหน่อย
ก็พูดไปแล้วจะทำไม
ใช่แล้วที่พวกเราพูดก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะพี่เฟอร์อย่าไปสนใจสองคนนั้นเลยนะพี่กลับมาเหนื่อยๆอ่ะไปนั่งพักกันเถอะนะไป
พอสักทีเถอะ ไม่ใช่เพราะพี่เฮดหรอที่ทำให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ พี่อาร์ตพี่บอกว่าพี่อยากมีธุรกิจส่วนตัวพี่เฮดเขาก็ขายที่ดินเอาเงินมาให้พี่จนพี่มีธุรกิจถึงตอนนี้ไง ส่วนเนยพี่เฮดเขาต้องทำงานอย่างหนักเพื่อส่งแกเรียนจนจบ แกลืมไปหมดแล้วเหรอ แล้วมีหนำซ้ำอ่ะ แกเรียนจบตั้งนานแล้วอ่ะแกยังไม่ไปหาการหางานทำเลย ไม่ใช่พี่เฮดหรอ ที่เป็นคนส่งเงินให้แกใช้ตลอดอ่ะ แล้วแม่ก็อีกคนแม่รู้ดีอยู่แก่ใจทุกอย่างยังไปดูถูกพี่เฮดกับเยลลี่แบบนี้อีก แม่ลืมไปแล้วจริงๆหรอ พี่เฮดอ่ะขายบ้านตัวเองเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ให้แม่ แถมยังให้บ้านหลังเนี้ยเป็นชื่อของแม่อีก
ช่างมันเถอะเฟอร์ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
ไม่พูดไม่ได้หรอกพี่พวกเราคือครอบครัวไม่ว่าจะรวยหรือจนเราก็คือครอบครัว ส่วนคนเป็นแม่ก็ควรรักลูกให้มันเท่าๆกันสิ
เฟอร์ พี่กับเยลลี่จนไม่ได้มีค่าอะไรหรอก งั้นพี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวสิพี่ พี่เอานี่ไปนะ
โห เงินขนาดเนี้ย พี่รับไว้ไม่ได้หรอกเฟอร์เก็บเอาไว้เถอะ
รับไปเถอะพี่ ตอนที่บริษัทของฉันเจ๊งอ่ะไม่มีใครเอื้อมมือมาช่วยฉันสักคน มีแต่พวกพี่สองคนที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด พี่ยอมขายบริษัทตัวเองแล้วเอาเงินทั้งหมดมาให้ฉัน ที่ฉันให้พี่เนี่ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉันเชื่อมั่นในพวกพี่สองคนนะ เหมือนที่พวกพี่สองคนเชื่อมั่นในตัวฉัน พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน สู้ๆนะพี่
ขอบคุณนะ